ยายจ๋า
อืม
ยายจ๋าป่อนมาทางนี้เลยจ้าทางนี้รอนานแล้วจ้านั่งตัวจนง่วงเลยเนี่ย
วานมึงหนีแล้ว
ไม่หนีหรอกก็นั่งรอยายป่อนมาตรงนี้นั่งปากสมแสอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
อ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยนี่อะไรอ่ะ
พูดอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไก่
ไก่เหรอ ไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่งใช่ไหมเหมือนวันนั้นคุณครูสอนหนูอ่ะ
เร็ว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 
วันนั้นยายหนูไปโรงเรียนไม่มีเพื่อนเล่นกับหนูเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวน้ำมึงเดือบัดดิ
อะไรหนูดื้อเหรอยาย
มึงดูมันหมูมันไหนกินนะ
อร่อยอ่ะ
พูดอ่ะ
ป้อนมาข้างล่างได้ไหม
พอแล้วลูกกินดูดู
ก็หนูเกิดมากินนี่คะ
พอลูกพอ
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นขี้กระตือ
อะไรคือขี้กระตือกคะยาย
กินกลับเล่น พอละ
อะไรข้างบนอ่ะ ยายตักอะไรกินนะคะ ยายตักอะไรกินอ่ะ
เป็นเย็นตาโฟ
อะไรคือเย็นตาโฟอ่ะ
หมากินไม่เป็น
ทำไมหมาจะกินไม่เป็นนะมันจะไม่
โอ้ย
มันไม่ลองไม่รู้หรอกวิทยาศาสตร์สอนไม่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองค่ะ
ไปไปไปนอน ไปนอนไปนอน
ไม่นอนได้กินก็จะกินนะ
อุ้ยมึงก็พูดแล้ว
ไม่พูดหรอกนี่ยายนะ ยายจ๋า
เออ
หนูอยากชิมยายขอกินไก่ก็ได้อีกตอนนึงก็ได้นะยายนะ นะจ๊ะอีกตอนเดียวนิดเดียวจ้ะ
ไม่แบบ อีกตอนหนึ่งนะ
จ้า
สัญญา
สัญญา
สัญญาเออ
สัญญาแต่ไม่ตกลง
สัญญา
สัญญาดูได้ด้วยดูได้ด้วย
ดูดจังไหนไก่ต้มซื่อๆเนี่ย
มันจะเค็มไหมล่ะ
มันไม่เค็มไก่
ถ้าหนูเป็นโรคไตล่ะ โอ้
พ่ออังสันนะพ่อ
ไม่งั้นยายก็ถ้าหนูตายไปยายร้องไห้แน่เลยนะเนี่ย
ไก่ต้มเฉยๆไม่ได้ใส่อะไร
โอ้ถ้าหนูเป็นอะไรไปยายอย่าลงหมู่หนูร้องไห้นะ
ไม่ต้องต้องกินเดี๋ยวยายไปต้มให้ใหม่พอ
ทำไมมีหนูแล้วหนูยายจะรู้สึก
เอาเอาเอา
มีอีกไหมยาย
ไม่พอไม่มี
ทำไมไม่มีอ่ะ
พอ
ทำไมถึงพอ
ยังไม่ถึงเวลากินลูกไปนอน
ทำไมไม่ถึงเวลายาย
โอ้ยมึงอย่าเมาดูเลย
ก็หนูเกิดมาสัมมาแจ๋มีแต่คนว่าให้หนูสัมมาแจ๋แล้วหนูตาถ้ำอ่ะ
หนีหนีหนีพอแล้วลูกพอแล้ว
แล้วก็หนูอยากกินกับยายหนูอยากอยู่เคียงข้างยายไปตลอดชีวิตเลย
พอละอย่าตีนะ
ยายจะตีไปลงเหรอ
พูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
ยายตีหนูไม่ลงหรอก ยายจ๋า
ไปนอน
ไม่นอน ก็อยากกินด้วยอ่ะ
ไปนอน
โอ้
ไป
ยายหายอ่ะ ไล่ไปนอนโอ้ กินอันนี้ก็ได้วะ
กินมาพุ่งมาดิ
เลยนี่ยายนี่มันคืออะไรอ่ะ
มะละกอ
มันแล้วโอ้หนูไม่รู้จักหรอกหนูรู้จัก
มะละกอสุก
หนูรู้จักแต่บักหุงยายหนูไม่รู้จักหรอกยาย ยายไม่รู้จักหรอกว่ามันเป็นที่กูพูดอะไรของกูเนี่ย โอ้
มะละกอสุก
ย ทำไมมึงเบาดูนะพี่จอปากมึงเบาเลยยายเอาเขียนฝาดปากมาเนาะเออ
เออว่าดูอีหลีบ้านเมืองเขากับบ่ได้รับไปนอนแล้วมึงอ่ะ
ปอบทางสีดนี่ก็เบาแขกเบาแน่เถอะเฮ้ย
ที่ห้าขวบสี่มันดิ
มันได้ยินนะยายเมื่อกี้พูดพื้นว่าอีหาขั้วซีนะพูดไม่พอนะ พูดให้หนูนะหนูได้ยินหมดแหละ อืมหนูแต่ไม่กลัวนะหนูยอมกินมังสวิรัติเนี่ยหนูกินบักหุงเนี่ยยาย เออบักหุงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อร่อยว่ะ เออว่ะอร่อยนะแบงค์นะ ทุกคนคะ อ่าบักหุงที่อร่อยที่สุดคือร้านข้าวคั่วนะคะ อยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ สนใจทักสอบถามได้นะคะ ที่แฟนเพจนี่เลยค่ะ แล้วก็ add ไลน์กันแบงค์เข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะส่ง location ให้นะคะโอ้โฆษณาอ่าร้านตัวเองเฉยเลย โอ้ยนี่เนาะก็เก่งตลาดเนาะ สามารถแจกกะเก่งเฮ้ยช่วงนี้บ่ค่อยมีบทนอนดีกว่า